ไป กลับไปกับพี่เดี๋ยวนี้
ปล่อยนะปล่อย
งานบ้าอะไรต้องไกลผู้ชายขนาดนี้ ไม่ต้องทำละไปกลับ
ไม่กลับ ถ้าพี่มีปัญญาเลี้ยงบีมบีมจะต้องลำบากแบบนี้ไหม บีมเบื่อชีวิตจนตนเต็มทนแล้ว เราเลิกกันเถอะ
บีม บีม
ถ้าใครกำลังมองหาขาตั้งไฟที่แข็งแรงและทนทานนะครับ ผมขอแนะนำตัวนี้เลยครับ ขาตั้งไฟสแตนเลสที่มีโช้คสปริงในตัว และรับน้ำหนักได้ถึง 10 กิโลกรัม และปรับความสูงได้ถึง 2.8 เมตรนะครับทุกคน เหมาะสำหรับสาย production ทุกคนนะครับ ถ้าสนใจรีบกดตะกร้าได้เลยครับ
มีเด็กใหม่เข้ามามั่งเนี่ย
มีครับเสี่ย เพิ่งมาเมื่อวานเลยครับ แถมสวยอีกด้วยนะครับ
งั้นเรียกมาเลย
ได้เลยครับ บีม คืนนี้เธอมีแขก VIP นะ บริการดีๆล่ะ
ค่ะคุณจีน
เข้ามา